ด่านสุดท้ายแล้ว ทีนี้กุญแจครบแล้ว ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ แต่ว่ากองไฟยิ่งเยอะก็ยิ่งโอเค ซึ่งทางนี้ได้เยอะมากเลย ซ้ายสุด หรือกลางก็ได้นี่หว่า แต่ซ้ายสุดมันได้พ่อค้าด้วย Innate Common Card ใช่ไหม Block Recursion ไปครับ Cold Snap ตีเล่นๆครับ โดน Daze ไอตัวนี้แหละจะเริ่มแย่ แต่ว่า Sap โอ้ ผมเสียดายผมไม่มี Electromagnetics ถ้ามีนะสุดยอดมากเลยนะ X ครั้ง มันก็ไม่ไม่ชัวร์ว่าจะชนะได้ถูกไหม เราก็ต้องบล็อกไว้แล้วตี อืม แล้วตีทีหนึ่งอะ ไม่ชัวร์ว่าจะชนะได้ Claw อันนี้ได้มาฟรีนะ Claw Consume เพิ่มโฟกัสไป Recursion วนนะ ถ้าตีผมจะโดนสะท้อน อย่าพึ่ง ยังไม่อยากให้เลือดลด Claw อีกทีหนึ่งโอ้โห Claw บ่อยเนาะ ผมรู้สึกว่าผมได้ Claw เยอะนะเนี่ย Frost ขึ้นมาสิ อ่ะโอเค ทีนี้แหละ กล้าสะท้อนแล้วเพราะว่ามันได้ค่าอันนี้ขึ้นมา แล้วก็ อืม ถ้าผมรออีกหน่อยหนึ่ง อดเปรี้ยวไว้กินหวานดีกว่า โดแคสสักทีหนึ่งอ่าโอเค แล้ว เออชนะแล้วดิ แต่มันจะเจ็บตัว รอก่อนแล้วกัน เอาแบบไม่เจ็บตัว นี่เลย เป็นการเริ่มเกมที่สุดยอด ไม่เจ็บตัว อันนี้จะเจ็บ รีบก่อน อ่า ไม่เจ็บ สบายครับ Sweeping Beam stack เออ stack อัปเกรดมาด้วย มาเลย ร่ายทุกธาตุ เดี๋ยวนะ น้ำแข็งก่อน สายฟ้า เราร่ายทุกธาตุอีกทีหนึ่ง ให้โลเวอร์ด้วย ร่ายทุกธาตุด้วย ทุกอย่างเลย นี่เรารอดหมดเลย โคตรดี โจมตีกระจาย เดี๋ยว double energy ก่อนไหม มันได้ทีเดียวอยู่แล้วเนาะ อ่ะ double energy ครับ โจมตีทุกตัวจั่วหนึ่ง โจมตีทุกตัวจั่วหนึ่งอีก Recursion สายฟ้า บล็อก ผมไม่มีบล็อกเลย กินยาบล็อก <laughs> เหมือนบล็อกอาหารเลย โจมตีสิบเอ็ดอ่ะ Frost ไว้ ยี่สิบเอ็ดก็ยังพอได้นะ พอทนได้อยู่ รอบแรกมันก็ defense ไปเนาะ เฮ้ย รอบนี้มันไม่ทำอะไรเราเลย งั้นเราเช่นกันแล้วกัน เรารอบ้าง จะได้โหดๆ โอเคนะ Multicast X ครั้งเหรอ Doom and Gloom Multicast X ครั้ง เฮ้ย ดีนะ Recursion ครับ Turbo Turbo อีกรอบ แล้ว Multicast ธาตุมืด X ครั้งครับคุณผู้ชมครับ มันจะโดนทุกตัว ปับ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  <laughs> จบด้วยความง่ายดาย โจมตีตามจำนวนออกไม่ต้องละมั้ง จั่วการ์ดเหรอ จั่ว จั่วแล้วกันมา วนการ์ดขึ้นมือรัวๆหน่อย เพิ่มสองช่อง orb slot ไม่ต้องแล้วมั้ง เจ็ดสองที ถ้าได้ Attack Card อัปเกรดให้ ต้น turn เอา Random Colorless Card ขึ้นมือให้ เฮ้ย Colorless อืม บอสเป็นอะไรนะ บอสเป็นยุง โอ้โห ยุงห้ามเล่น power ใช่ไหม เอ้ย อันนี้มันไม่ใช่ power นี่ สวยงามครับ โฮโลแกรม เอาไว้หน่อยแล้วกัน เผื่อไว้ ผมไม่แน่ใจว่าได้ใช้เปล่า โอ้โห Leap Cold Snap ผมจะกัน อ๋อ ผมกันได้อยู่ Recursion ไปข้างหลังรอไว้ อ่า ผมกันได้อยู่ Claw มันไม่ทำอะไรเราเลย อ่า งั้นชาร์จธาตุมืดรอครับ ถ้างั้น ชาร์จธาตุมืดรอ Constricted Constricted จบ turn เสียสิบ damage Consume Consume ก่อน ชาร์จแบตเตอรี่ Zap Shield Steam Barrier ใช้ให้หมด ไม่เจ็บ เย่สิบหก สิบหกน่าจะสบายอยู่นะ เก้าแล้ว Sweep เอ๊ะ artifact หน่อย ตีกระจายหน่อยสิ Dual Cast สองที อ่ะ เอาจัดไปเลย แล้วก็ Hologram Dual Cast อีกทีหนึ่ง Dual Cast Dual Cast Dual Cast หรือไล่สายฟ้าเพิ่มดิ ศูนย์ไล่สายฟ้าก่อนแล้วกัน เพราะว่า Dual Cast ตอนนี้ไปก็ยังไม่มีประโยชน์อะไรครับ กันได้ทีหนึ่งใช่ไหม ตีจั่ว Double Energy ไปเลยครับ Bullseye ล็อกเป้าหมายไว้ครับ Recursion ลงไปแรงๆครับ แล้วก็ Recursion อีกทีหนึ่งแล้วก็ Evoke ไปหมดเลย เอ้ยไม่ใช่ Channel เพื่อ Evoke เออ นั่นแหละ จบ เลือดไม่ลดเลย คุณผู้ชมสุดยอดไหม สุดยอด Sunder Sunder เป็นอุปกรณ์ เอ้ย เป็นการที่น่าใช้เพื่อจัดการแบบปิดฉาก แต่ว่าสอง Lock On ก็ดีเหมือนกัน มัน มันเพิ่มให้แรงขึ้น ผมว่าเอา Lock On ดีกว่า มันร่ายง่ายด้วยอ่ะ เฮ้ย แต่ Sunder ก็ โอ้โห เสียดาย Sunder เนาะ Sunder ก็น่าใช้ครับ Bullseye โจมตี อีกที โจมตีอีกที เออ บล็อก ตี ตี โอ้ย บล็อกแค่หนึ่ง damage เสียดายของมา เปลืองของมาก ถ้าอย่างนี้ evoke เลยชนะไหม ไม่ชนะ เพราะว่า โอ้โห มันเยอะมากเลย โจมตีก่อน ตีไอ้นี่เหรอ อืม ใช้นี้ defense block โอเค โอ้ รอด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  ไม่โดน ไม่โดน โจมตีเอา energy ยังไม่ต้อง double energy turn นี้ก็ได้มั้ง จั่ว โอ้ น่าจะ double ว่ะ consume เอ่อ consume energy ไอ้ consume of slot เฉยๆ dual cast สองที recursion แล้วค่อยใช้สายฟ้าเพื่อให้น้ำแข็งมาอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวเดี๋ยว evoke ได้อีก เผื่อรอบหน้าโดนโจมตีหนัก ยี่สิบ อย่างเงี้ย ใช้นี้ก่อน โฮโลแกรมได้นะ โฮยี่สิบ โฮโลแกรม เอาไอตัวนี้มาก็ได้เนี่ย evoke X ครั้งเนี่ย รอด จัดไป สิบ โอ้ยเบา โจมตีไอ้นี่ไป บล็อกอันนี้ Channel ไป นี่เห็นไหม ผมไม่เจ็บตัวเลยอ่ะ เป็นการเล่นที่แบบ Amazing มากเลย เพราะว่าไม่คิดนะครับ <laughs> ไม่คิดว่าจะได้อย่างนี้ อ่ะ ตีดิ โอเค สวยงามว่ะ เทอร์โบ เออ เทอร์โบมา แล้ว evoke ทีเดียวใช่ไหม ไม่ต้องนอนนะคิดดูดิ ไม่ต้องนอน Exhaust เอ้ย เออพูดผิด โฮโลแกรม เอา Exhaust ออก ตีบอสแล้วครับ โอ้โห บอสสลับ สลับการโจมตีใช่ไหม จั่วก่อนเลย โอ้ double energy ไปเลยไหมล่ะ ไม่คุ้ม อย่างนี้ไปก่อน รอบหน้ามันจะไม่โดนใช่ไหม เอาผ่าไปเลย <laughs> Intangible โอ้ย burn สาม Iron Wave Charge Bat Leap ถูกไหม กันได้ยัง หกสามสิบแปด รอดแล้ว สี่สิบห้า รอบนี้ไม่อยากกันเลยว่ะ อ่า Channel สามอย่าง รอบนี้ให้ไอ้ buffer มันกันให้ สี่สิบห้า รอด ต่อไป Intangible อยู่ อ่า Intangible Artifact มาเลยมา Weak ไป ตีจั่ว Barrage ตึ๊ดๆ มันก็โดนหนึ่งอยู่ดีเนาะ ชาร์จไว้ก่อน ชาร์จไว้ก่อน ติด burn อีก <laughs> ตลอดเลยอะ สี่สิบห้าอีกแล้วเหรอครับ มันแบบ มันโหดเกินเปล่าวะ Evoke มียัง Dual Cast มี Dual Cast ไหม ไม่มี Dual Cast มีอะไรที่จ่ายศูนย์ไหม มีแต่เทอร์โบที่จ่ายศูนย์อ๋อมี Zap อ๋อมี Recursion โอเคครับ ก็ยังถือว่าดีนะธาตุมืดมาแล้ว ต่อไป Intangible ห้ามใช้อีก แล้ว Multicast มา turn นี้โอขอบคุณ ชีวิตดีจังเลย โอ้ยอย่าเออถูกละ ใช้ได้ เออ ชีวิตรู้สึกชีวิตดี Multicast มาอะไร turn นั้น มันมา turn ที่ไม่ควรน่ะ Sweeping Beam จัวก่อน โห burn เต็มเลยว่ะ เร็วๆ Multicast ขึ้นมาเร็วๆโหไม่ขึ้น Bullseye อ่ะใช้เทอร์โบไป Evoke มืดไป เออหุยเออว่า มันชนะเลย <laughs> มัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น Echo Form พี่ครับ ไม่ไหวนะครับ ตีบวก Echo Form ก่อนเลยครับ ไม่ให้มันหายไปครับ พี่ครับ ไม่ไหวจริงๆนะครับ มันสุดยอดมากเลย อันนี้ Art of War ถ้าไม่โจมตี ถ้าไม่เล่นการ Attack นะ มันนับการ์ด Attack คูณ Energy ขอเป็นศูนย์ Energy เอ้ย เออ ถูกละ พ่อค้าอีกสักทีไหม ไม่เอา จะเอากองไฟนะครับอ๋ออย่าเล่นการ์ดโจมตี เพราะไม่งั้นมันจะได้ไม่โจม อ๋อ เดี๋ยวต้องตีเพื่อให้เปลี่ยน สามสิบสอง ตีทีหนึ่ง สิบ โอเค เขายังชั่ว <laughs> เขายังชั่วหน่อย อย่าเพิ่งทำอะไรมันเยอะ แต่ก็ต้อง อ๋อ สิบ มันพอดีเป๊ะ รอด จั่วสองการ์ด เอาไป มันไม่เอา เก็บไว้ก่อน รอดนะครับ สิบคูณสาม ไม่มีการ์ดโจมตี โอ้ มีปัญหาแล้วนะครับ โฮโลแกรม ต้องโฮโลแกรมการ์ดขึ้นมาเนาะ เอาโฮโลแกรม Cold Snap ขึ้นมาแล้วกัน ตี เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ยี่สิบสอง ก็ยังดีเบาลง Consume Recursion อ่ะ ยี่สิบสอง ก็ป้องกันได้ทีหนึ่ง มันจะไม่ทำอะไรเรา เราก็อย่าทำเนาะ ชาร์จแบตเตอรี่ leave ไว้ โอ้ ชาร์จสองทีเลยใช่ไหม รอก่อน รอก่อน อย่าเพิ่งตีมัน โอเคครับ เจ็ดคูณสาม ตอนนี้ผมต้องจำไว้ว่า เฮ้ย ผม double energy ได้สองที แต่ว่าก็จั่วการ์ดหรือทำอะไรไม่ได้ lock on สองทีไง เจ็ดคูณสามเหมือนเดิม <laughs> จะ channel สามอย่างหรือว่า Evoke อ่ะ Evoke ก่อน ธาตุมืด channel สามอย่าง สวยงามมากเลย เก็บไว้ก่อน สิบคูณสาม อย่าไปกังวล สิบคูณสามเอง <laughs> เฮ้ยผมตีสองทีนี่ ตีสองที ควรจะเป็นป้องกันสองทีมากกว่าไหม นี่ไง ไม่ไม่ไม่ป้องกันอันนี้ได้ energy ด้วย อย่างนี้ แล้วก็อย่าโจมตีมัน เดี๋ยวมันเปลี่ยนเป็นตีแรงกว่าเดิมนะครับ ปล่อยมัน แค่นี้ป้องกันได้ก็ปล่อยมัน ยี่สิบสอง X ครั้งสองที เอ้ย แต่มันได้ทีเดียวอยู่ดี Bullseye มันจะสร้างบล็อกใช่ไหม Bullseye แต่ระเบิดนี่ก็ชนะเลยเดี๋ยชนะแล้ว โอเคครับ สวยงามครับ เลือดไม่ลดเลยครับ ชาร์จแบตเตอรี่ครับ รีไซเคิลดีไหม เอา Energy มาเพิ่ม เอาก๊าซศัตรูออกไปอะไรเงี้ย โอ้โห ทำไมมัน strength เพิ่มวะเฮ้ย ทำไมจุดนี้ strength เพิ่มอ่ะ โกงวะเนี่ย โกงอะเด้ อืม add x frost Bullseye frost ขึ้นมา channel สามอย่าง เร็วๆ เออ ก็ถือว่ากันได้พอดีเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ตีกระจายไปซะ ตีกระจายอีกทีนึงมันก็จะเป็นเก้า สาม สี่ สิบสี่ สี่ สิบหก recursion สี่ สี่ สิบหก แต่ rebound ก่อนได้ rebound แล้ว สี่ สี่ สิบหก เออตีกระจายดีกว่า เฮ้ย สี่ สี่ สิบหก ให้มันตายไป ถูกละ ศูนย์นะครับ ต่อไปเป็น สามสิบ สามสิบ เลยนะ สามสิบ เลยนะเว้ย สิบหก หรือว่า ยี่สิบ ก็ได้ เอา ยี่สิบ เลย อ่ะ อ๋อ เอาวะ โดนนิดหน่อยทนไป Bullseye Consume Consume ดีกว่านะ แล้ว Bullseye ไปที่ตัวนี้ ตายตายไปเถอะ ตายได้แล้ว โอ้โห มาเจ็บตัวกันไอ้ที่ตัวนี้แหละ พอแล้ว พอแล้ว ตีกระจายไป ตายไป รอด ผม Dual Cast อีกทีหนึ่งชนะเลย Dual Cast จบ สวยงามครับ Swift Potion จั่วสาม น่าใช้กว่า Vulnerable นะ การ์ด Buffer ขอบคุณ กองไฟนอน เลือดเหลือแค่นี้นอนเถอะ แล้วก็ question mark ครับ คุณเจอ โอ้ คุณจะเสียการ์ดอะไรไป Madness เหรอ เออ เอา Madness ไหม หรือว่าจะเอาคำสาปแต่ว่าได้ เอช พี มา ก็ไม่ต้องนอนแล้วก็อัปเกรดการ์ดไปเลย ก็ได้นะครับ ยอมเอาการ์ดมา มา อัปเกรดการ์ดสิ buffer กันสองทีเอง เจอยุงอ่ะ ยุงมันต้องใช้ยังไงวะ มันต้องเพิ่ม mana เยอะๆแหละ กันสองทีมันไม่ค่อยช่วยอะไรหรอก หรือเปล่าวะไม่รู้ อย่าเพิ่งตีผมนะ โอ้บอสตีอะ Exhaust สูงสุดสามใบบนมือ อืม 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 Hello World ผมอยากโจทย์การ์ดสามใบก่อน โอเคครับ ตีกระจาย ถ้าการ์ด remove ออกจากกอง อ๋อไม่เกี่ยวกับกอง สักใบหนึ่ง เอ่อ Exhaust มากสุดสามใบ เอาออกไปสองใบแล้วกัน Defense ด้วย ไม่เป็นไร รอบนี้มันป้องกันได้อยู่แล้ว Call Search ไว้ป้องกันความเสียหาย Hello World มาเหอะมา ยอมโดนที่ ยอมโดนนิดนึงครับ อ่ะ Dual Cast ไป เอาเว้ย ป้องกันได้ทีนึงแล้วนะ หายแล้วนะ เจ็ดคูณสี่ อย่าเพิ่งใช้อันนี้เลยมันเปลืองนะครับ Dual Cast เอ้ยไม่ใช่ Sweeping Beam ดูมันกลุ่ม เออ เทอร์โบแล้ว เทอร์โบแล้วบูเออเทอร์โบแล้ว rebound แล้ว Bullseye เพื่อเอา อะไรนะ เอา rebound เข้าไป เออ อย่างนี้เราเก็บไว้ก่อน โอ้ <laughs> โดนเยอะเลยอ่ะ โกงอ่ะ บอสยี่สิบสี่โกงอ่ะ ผมว่าผมคูณ Energy เธอนี่แหละ เดี๋ยวจะไม่รอดเอา Bullseye ไว้ ตีจั่ว นั่น Rainbow ไม่เกี่ยวเลย โอเค defense ไว้ โอ้ทำไมไม่ใช้ stack เจริญละ เฮ้ย Echo Form ผมจะใช้ Echo Form เพื่อสู้บอสครับ ผมจะทนเอาครับ เอาเป็นโฮโลแกรมหรือเปล่า ผมกำลังขาดอะไร ถ้าผมเอาโฮโลแกรม ผมเอาโฮโลแกรม เอารีไซเคิลขึ้นมา แล้วรีไซเคิลการ์ดออกไปดีกว่า เอาเอา recursion ที่มันที่มันทำให้เอาออกไป แล้ว recursion เอง แล้ว สิบสองกับหกอ่า Frost Channel Frost เพิ่ม ได้อยู่นะแปดคูณสี่ Beam Cell ไปก่อน เฮ้ย มันสองทีผมลืม ไม่ consume สองทีวัดเนาะ อย่าเป็นแบบผม อย่าเป็นแบบผมเลย โอเคยังกันได้อยู่แหละ ไม่ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ สองที เทอร์โบสองที ใช่ไหม ใช่ เทอร์โบสองที คือผมอยากให้บอสตายตอนนี้เลยอ่ะ ได้ไหม Bullseye มี Bullseye ก็ดีนะ มี shield มี Zap มี Bullseye แล้วก็ใช้นี้เลยครับ X ครั้งอ่ะ บอสตายเลยเปล่าวะ โอ้โห เออคุณผู้ชม เราสู้กับตัวที่สองของบอสแล้วนะ สี่สิบสองเรา buffer สองทีรอดนะเนี่ย หรือจะ consume เออ buffer สองทีดีกว่าโอ้โห เออดีว่ะ แล้ว stack รอดไหมโอ้แปดเองเหรอ evoke อ่ะ โอ้ อาจจะชนะก็ได้นะ ป้องกันไปทีหนึ่งใช่ไหมสิบสองคูณสามคือสามสิบหก สามสิบหก บล็อกบล็อก ตีจัว ตีจัวอีกขอ defense ไม่มี defense เหรอ สามสิบหก เฮ้ยผมต้อง เอ้ย negate ทำไมถึงทำไมถึง negate วะอ๋อมันยิง buff ใส่เราเหรอเมื่อไหร่วะไม่เห็นเลย นี่ออกไป ปึ๊บปึ๊บโอ้ก็เสียของฟรีเสีย buffer ฟรีโอ้อีกสามละสิบสองคูณสามคุณผู้ชม สองที สี่คูณห้าเท่ากับยี่สิบสองครั้ง ไม่เท่าไหร่ไหมแต่จั่วสองทีมันคุ้มนะโดยใช้ mana เดียว จั่วสี่ใบเลย เออ บูซาย แล้วก็ recursion ไปก่อน เอาลีฟ อ่ะ มีอะไรให้ใช้บ้างเนี่ย เทอร์โบไงเฮ้ยเธอไม่เอาเทอร์โบพัดขึ้นมาวะโอ้ยเรานี่ ทำไมต้องรีบด้วย ทำไมต้องรีบ ผมจะตายยังสามสิบเฮ้ยผมผมกำลังจะรอดผมกำลังจะรอด rebound เอา โจมตีกระจายเข้าไอ้โจมตีเยอะๆๆๆเนี่ยเออเข้าไป สามสิบหกพอดีเป๊ะรอดตึงตึงตึง โอ้ ต่อไปโจมตียี่สิบก็โอเคถือว่าเบาลงครับ เบาลงแบบนี้ใช้อะไรดีครับ rebound ไม่คุ้ม โจมตีตามนี้เดี๋ยวนะ นี่ถือว่าเป็น evoke ไหมไม่ใช่นี่ deal damage มันโดนอะไรแรงขึ้น From Ops อ๋อจะโดนจากสายฟ้ากับมืด จั่วตามไม่ซ้ำอีกทีหนึ่ง Beam Cell ครับ โคสเดี๋ยวนะผมจะกันได้ไหมเนี่ย stack ครับ ได้อยู่นะ โอ้ ดู เหลือเท่าไหร่เหลือสิบสองแต่ผมก็จะชนะมันอยู่แล้วอีกนิดเดียวเอง อีกนิดเดียว วีคลงไปเหลือเท่าไหร่เหลือโอ้สองทีอ้าว ลืม ไม่ใช้นีหว่าโถเอ้ย เนอะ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 ทำไมไม่ใช้วะเนอะ เทอร์โบอีกทีไหมเทอร์โบ เทอร์โบ ตีอีกทีหนึ่งจั่วขึ้นมา Bullseye overclock อืม ป้องกันได้แล้ว แล้วก็ชาร์จมืดไว้ เออ มา เดี๋ยวผมจะ evoke มืดใส่ สิบห้าเอง เฮ้ย เบาเบา รอบนี้เบา consume เลย โอ้ย สองรอบ นี่เลย สิบเอ็ด Lightning ชาร์จอีกสามที ตีแล้วชาร์จอีกสามทีได้ไหม ได้ โอ้โห ครับผม น่าจะชนะอยู่ครับ อือหือ เก้าคูณสามนะครับ เก้า เออ สิบสองคูณสามละ เดี๋ยวก่อน Channel สองทีมันจะชนะเลยไหม ไม่นะ ยี่สิบสี่ แต่ว่ามันกันตายได้นะ Channel สองที เอาเลย เอาไหม เอา แล้วมันเหลือ ยี่สิบสอง ถ้าผมสามารถ Channel ได้อีกสักทีหนึ่ง หรือสองที นี่ไง สุดยอด โอ้ ชนะได้ไงวะ อู้ ไปสู้หัวใจกัน อุ้ย ไปไปลุ้นไปลุ้นไปลุ้น เฮ้ย รอบนี้เป็นกองไฟก่อน แล้วก็ร้านค้า แล้วก็ elite อือหือ มันจะให้เราอัพอะไรดีวะ buffer เหรอ รอบนี้เราเสียหายตรงที่ว่าเราไม่มี Electrodynamics จะสู้ไอ้สองตัวนั้นยาก แต่ว่าเรา Frost เยอะ Blizzard อาจจะดีนะ แต่มันมีใบเดียวในกองเองมั้ยเนี่ย อืม มันจะมีอย่างอื่นไหม มี Innate เหรอ Innate มาก็ไม่เปลืองดีนะ แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ย ผมว่า buffer ดีกว่านะ ถ้าจะให้อัพอย่างอื่นนะอัพ buffer เหอะ มันไม่เหลืออะไรแล้ว พ่อค้า โอ้โห Self Repair Frost อีกใบหนึ่งเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องใช้ Sunder มาตีมันไหมเนี่ย เอามารีไซเคิลก็ยังดี มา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  เดี๋ยวรู้เรื่อง อ่า เหลือ เหลือยา Weak Weak น่าจะลดได้เยอะกว่า damage นะ Weak แล้วกัน โอเคครับ หมดละตัง ไป สู้ปุ๊บแล้วบอสต่อเลยว่ะ โอ้ยได้ Mind Blast มาด้วยเหรอ เขาให้มาเหรอ ทำไมอ่ะ อ๋อ มันจะให้ Random Colorless Card เออ โจมตี สามสิบสอง เอง Echo Form ไหม Echo Form รอเลยครับ แล้วก็ Leave ครับ Hello World ด้วยไหม สิบ ยี่สิบแปด เรามี ยี่สิบเจ็ด เองอะไร Weak รอเลยได้ไหมอ่ะ มันตีข้างหลังมันจะแรงใช่ป่ะ อ่ะ เฮ้ยมัน ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า สิบสี่ เป็นยี่สิบหก เอารอดเดเอ้ย ก็โอเคอยู่ ก็ไม่ได้อะไรมาก นึกว่าจะแย่นะครับ พอดีมันหันหน้าไง เออ รอบนี้จะเป็นโจมตีสองครั้ง ร่ายไอ้นี่สองครั้งจะรอดไหม ดีไหม ดีนะผมว่า วนวนวนไปสองทีก่อน มันโอเคป่าวะ มันก็เหมือนไม่แรงนะครับ Stack Zap เออต้อง Zap ก่อนแล้ว stack แล้วโฮโลแกรมแล้วขึ้นมา stack อีกรอบนึง ไม่ได้แล้วเด็ ศูนย์แล้วเด็ อ่ะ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  โฟกัสทำไมผมติดลบอ่ะมันยิงใส่ผมเหรอ แย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้ว เราหันหน้าทางนี้ถูกแล้วเนาะ Iron Wave นี่ควรเอาออกนะ ทำอะไรไม่ได้เลย โจมตีอันนี้ สองทีอ่ะ เออว่ะ <laughs> ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยครับ จะให้ทำอะไรล่ะฮือ แค่นี้ก็จะตายแล้วไปสู้หัวใจอะไรล่ะ buffer สองทีนี่ควรจะใช้ตอนนี้เออ ชาร์จ ชิล ไล่สายฟ้าเล่นๆอย่างน้อย กันสักทีนึงเออกันได้อีกสามทีคุณผู้ชมครับ สามที การ์ดเรามันต้องตีกระจายเลยมั้ง บาราจ สายฟ้าไปก่อนผ่าลงตัวนู้นเหรอ Double Energy ก็ได้นะ เอ่อ ตัวนี้มันยังมี Artifact อยู่โอ้ลืมไปมันหันมาทางนี้ หันกลับมาด่วนๆเลย <laughs> หันกลับมาด่วนๆเออ หรือแบบไหนมันดีกว่ากัน ดู น่าจะจบแล้วล่ะมั้ง Consume เพิ่มเออเพิ่ม Frost หน่อยสิ Rebound เอา Dual Cast กลับขึ้นไป แล้ว Blizzard All สามสิบหก อ๋อ เลือดเหลือแบบน่ารักมาก Sunder ก็ไม่ตายไม่มีลบ buff ไม่มีลบบล็อกอ่ะเออ Bullseye ทางนี้แทน สองทีด้วยซ้ำ ไม่ Sunder สองทีวะเฮ้ย อ่ะ มัน buff อะ แค่นี้แค่ธรรมดาผมก็ไม่รอดแล้วมันจะ buff อะไรอีกวะเนาะ สิบสี่คูณสาม มันตีแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบสี่มันมาจากเท่าไหร่มันมาจากสิบแปดบวกหก หันไปจะเป็นสิบแปดแต่นี่มันจะแรงขึ้นเยอะเลยเพราะว่ามันหลายช็อต แต่เราจะคิดอะไรมากมาย ก็เราตายแล้วนี่นะใช่ป่ะ ลาก่อยครับคุณผู้ชม ไปถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ